พวกเราสังเกตไหมเวลา น้ำท่วมตัวที่ทำให้ความทุกข์เข้ามาสู่ใจเราไม่ใช่น้ำ แต่เป็นความอยาก น้ำมาแล้วอยากให้ไม่มาใช่ไหมอยากให้น้ำไม่มา ก็น้ำจะต้องมา อยากให้น้ำไปไหน น้องทรายก็กั้นน้องน้ำไม่ได้หรอก น้ำมันจะมา ความอยากของเรามันไร้เดียงสา น้ำมาแล้วน้ำมันขังอยากให้น้ำไปเร็วๆที่เราต่ำน้ำก็ไปช้าอะไรเงี้ย เรามีความอยากซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เยอะแยะเลย ถ้าของที่มันเป็นไปตามใจเราต้องการเราก็ไม่มานั่งอยาก เราก็ไม่ต้องอยากที่อยากเพราะมันไม่เป็นอย่างที่ต้องการ นี่ความต้องการของเรามันไม่ยอมรับความจริงฝืนความจริง น้ำจะท่วมอยากให้ไม่ท่วม เราจะต้องแก่อยากให้ไม่แก่เราจะต้องเจ็บไข้อยากให้ไม่เจ็บไข้ เราจะต้องตายอยากให้มันไม่ตาย เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่เรารักเราไม่อยากพลัดพราก เราต้องเจอสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจ เราไม่อยากเจอ ใจที่ไม่อยากนี่ทำให้ใจดิ้นรน หาความสุขหาความสงบไม่ได้ ถ้าใจเรายอมรับสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างได้ใจจะไม่ทุกข์ อย่างยอมรับได้ว่าต้องแก่แก่ขึ้นมาก็ไม่ทุกข์ยอมรับได้ว่าต้องเจ็บเจ็บขึ้นมาก็ไม่ทุกข์ ยอมรับว่าต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจเป็นครั้งเป็นคราว ยอมรับได้ก็ไม่ทุกข์ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ นี่ทำไงใจเราจะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัวนี้แหละที่พระพุทธเจ้าสอนเรา สอนเราว่าทำยังไงเราจะยอมรับ ปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ งั้นน้ำท่วมก็ไม่ทุกข์นะอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ทุกข์ถ้าใจยอมรับได้ใจไม่ดิ้น วิธีการ ที่จะฝึกจิตฝึกใจให้ยอมรับความจริงที่ต้องเผชิญได้นะ ก็คือวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง เรามาเรียนรู้ความจริงของชีวิตนะ วิธีเรียนไม่จำเป็นต้องไปเรียนอะไรไกลตัว เรียนที่ง่ายๆเลยเรียนอยู่ที่ใจของเรานี่เอง